ยำใหญ่ใส่สารพัดเลยนะครับ งัดศอกซ้ายมาแล้วก็นี่เป็นจังหวะที่โดนนับแปดนะครับเนี่ยครับโยนเข่าซ้ายตามมาอีกทีหนึ่งกรรมการปาดเข้ามานับครับธวัชชัยทองฤทธิ์เนี่ยครับ แล้วก็จากนั้นครับ เสียบซ้าย แล้วก็สับขวาครับนี่ครับแต่ก่อนนี่งัดศอกซ้ายทัดมา
Penting ah?
จริงเร็วลืมไม่คุณมาลืมตา
Boleh ya?
โดนศอก
Boleh ya? Boleh.
โดนอะไรเพชรยะหาศอกที่ตา ตอนนี้ตาเป็นไง เริ่มขึ้นไหมปวด
มันแสบหรือว่ามันเจ็บนะปวดใช่ไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไรพยายามเดินพยายามเดินปวดเบ้าตาหรือว่าลูกตา อ๋อ.